สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&A เอาละครับคำถามวันนี้ถามว่าครูเกรกครับ ข้อสอบดูแล้วน่าจะทำยาก ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง แล้วก็มีอีกหนึ่งประโยคนะครับ ฉันกลัวว่าลูกทำข้อสอบไม่ได้เลยไม่ผ่านโอเค กลับไปดูคำว่า ยาก จริงๆแล้วภาษาอังกฤษมีสองคำที่แปลว่า ยากนะครับ hard แล้วก็ difficult hard difficult แต่ว่า hard แปลได้หลายอย่างนะครับ เช่น แข็งหรือว่ายากก็ได้นะครับนั้นข้อสอบดูแล้วน่าจะยากมาก ภาษาอังกฤษว่า I saw the test, it's probably difficult หรือว่า I saw the test, it's probably hard และประโยคที่สองฉันกลัวว่าลูกทำข้อสอบไม่ได้เลยทำไม่เป็นไม่ผ่านก็ I'm afraid my child won't pass the test. I'm afraid my child won't pass the test. โอ้อย่าคิดแบบนี้นะฮะทำได้ สู้ สู้ครับ You can do it. Keep going. So thanks for watching, and if you have a question โอ้โหส่งมาเลย ยินดีเสมอครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับ